สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้สาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้ะ อยู่กับอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่านะจ๊ะเนาะ
ครับจังไดก็ไปลุ้นไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ก่อนสิไปเก็บก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือจังเก่าล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปสั่นกระดิ่งให้กันนำเด้อครับป้าเฮาพี่น้อง ลุยไปด้วยกันครับ
สองดอกแรกจ้ะพี่น้องเห็ดก้อแดงก็หลวงเนาะจ้า อืมนานๆเด้อ สิเหี่ยวๆแน่เด้อจ้ะ ฝนบ่ตกอีกแล้วเนาะ
ฝนมันถีบไปแล้วพี่น้อง
กินกันอีกแล้วฝน
อืม ตกมือเดียวจังโดนฝน
หนึ่งจุ่มจ้า
หัวเพิ่นก็แตกขึ้นจังเก่าแล้วพี่น้อง ว่าสิคืนเพิ่นก็บ่คืนมาฝน
เอานี่จุ่มหนึ่งบ่เต็ม
ตกมือเดียวเอ้า
เดี๋ยวเห็นเพิ่นอยู่ เอาอยู่ใต้ขี้ดิน
ใต้ดินเพิ่นใดก็อาจจะแนมยังไปเห็นเพิ่นอยู่พี่น้อง ถ้าเฮาได้ถือแล้วนี่เพิ่นฟอเลยเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ใหญ่เลยเด้
ลองแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อืมเอามือไปแตะไว้ก็ แตะน้อยเดียวแล้วก็เอาใบไม้ปิดไว้นี่
พอคือเรา
ฟอใหญ่บ่ใหญ่เลยพี่น้อง
อืมจุ่มอยู่พี่น้อง
ครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องขึ้นมาวันที่หก
ลืมบอกจ้ะ
มิถุนาเด้อพี่น้อง ปีหกห้าเนาะ
บ่ตัวกำลังคิดพอ
อืม บอกเวลาพี่น้องวันที่เนาะ ก็ ต้นตะลุยนี่ก็ได้เก็บ มือนี่ก็อีกมือหนึงพุ่นเด้อพี่น้องเนาะตอนหกโมงเจ็ดโมงจังสิได้เอาคลิปลงครับผม
สิได้ลงคลิป เพราะว่า อันมีอันงานเฮ็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้กรีดยางกรีดหยังสิเนาะมันก็เลยได้ลงสาแน่จ้ะขออภัยหลายจ้า
ตัด ตัดบ่ทันเนาะ ตัดต่อบ่ทันขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องบ่ได้ ลงมือต่อมือเนาะ
พี่น้อง เอาดอกนี่เนาะบ่าวต้น
อืมได้ดอกเดียวดอกนี้ก็พอได้อยู่ในตะวันแตกโพดเนาะสาวจังแล้ว
เนี่ย กลับไปคือสิเหลือแต่ขานี่เลยจ้ะพี่น้อง
อืม ก็สิได้ล้างสาขาเนี่ยถ้าเอาไปก็เลยบ่ได้เอาพี่น้อง เอาไว้เป็นเสื้อปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ปีนี้ล่ะ
เอาบ่เอาดอกเอาไว้หั่นละ
บ่เบิ่งซื่อๆโอ้ขาเพิ่นแข็ง
ช่วงนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
จ้ะ รอฝนอีกหลายๆจ้ะพี่น้อง
อืม
สองดอกจ้ะพี่น้อง มีเสียงรถแล้วบ้าต้น
รถมันอยู่ที่ทางถึงถนนพุ่น มื้อนี้ก็คือสิเห็น มีมาแต่กับน้องเนาะบ่ทันเห็นคนขึ้นมาอยู่พี่น้อง
จ้ะ ท่านได้เห็นคนขึ้นมาอีกเดี๋ยวพี่น้อง หนึ่งดอกจ้า อืมมันนี่แกะลายงา พี่น้อง หนึ่งบาน เพิ่นอยู่ใต้ห่มใหม่จะเพิ่นบ่แตกน้ำมือ นะพี่น้องสามดอกจ้ะ แดดส่อง
เดี๋ยวต้องแต่เช้าคักเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ถ้าแดดส่องเพิ่นเป็นเหลี่ยมๆบ่ค่อยเห็นเด้เพราะว่าเพิ่นสีแดงๆนี่เพิ่น เบิดจักหน่อยแล้วพี่น้องเหลือสีขาวผสมพร้อมก็เลยเบิ่งยากเนาะ
จุ่มนึงจ้ะ ดอกเล็กๆ
จุ่มเลย จุ่มก็เก็บแตกเลยพี่น้องบานก็แตก
บาน บานกะ บานน้อยจ้ะ บานบ่พอน้ำเนาะพี่น้อง
เพิ่นลดขนาดลงพี่น้องเพิ่นบ่มีน้ำ <laughs> ลดขนาดเพื่อความสมดุลเด้อพี่น้อง
โอ้ตาย <laughs> มือบ่กิน อืม นี่มาจ้ะ บานนี่ สองดอกจ้าโอ้สีงามจังเลยจ้ะเนาะ
พี่น้อง
นี่จะดอก
ดอกเดียว ให้น้องเก็บเด้อพี่น้อง น้องเพิ่นบ่ใครเห็นมื้อนี้ตาเพิ่นฟางอีหยังบ่ เลยได้แบ่งกันเด้อพี่น้อง น้องได้ทันได้หลายอยู่ เดี๋ยวเข้าไปในในเพิ่นก็สิได้เต็มคือกันละติเนาะ ไปพี่น้องต่อ อีกหนึ่งดอกพี่น้อง
พี่น้อง สามสี่จุ่มจ้ะสี่จุ่มเนาะอ่ะตัว
สี่อืม สี่จุ่มงามๆเลยพี่น้องอืม
โอ้ แมงเจาะเป็น
เจาะหน่อยหนึง งามอยู่เนาะ
จ้ะ
อืม มีแต่จู
จุ
อืมเนาะ
อืมโอ้ยขายาว
มีสาม สี่ดอกเด้อพี่น้องพุดให้น้องอยู่ข้างเทิงดอกนึง
น้องอยู่เทิงเก็บดอกนึงมันบ่อยู่ข้างเมื่อกี้ ไป ขาสีชมพูอองตองนะพี่น้อง
อืม นะตาจะแนบปีนดอยลงอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ปีนดอยจังไหนนี่นี่บ่ไปทั่วทีบ
ปีนดอยลง
ปีนดอยลงบ่
อืม
โอ๊ยตาย
นั่นนั่นพี่น้อง ตัวจะลุย โดดลงก่อน มันมาออกสั้นค่ะแก
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอ
ตั้งดีๆเด้อ
เอ้ยบ่ต่างแล้วเอาข้องแขนเด้อพี่น้อง
จะได้ไปเก็บอยู่ผู้นี้คลองน้ำผู้นี้
อ่าดอกนี้เลยพี่น้อง
งามเนาะ
นี่ พามาเก็บเห็ดอัน อยู่หมองอันนี้หมอง
โศกน้ำ
สูกน้ำเด้อพี่น้อง
อืมพี่น้อง
อืมสาวจะเลี้ยมก็มันเหยียบเลยพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆกันกับดอกกวางหันนี่เลยพี่น้องโอ้ยบ่เห็นเพิ่น
สามดอกนะ
มันดอกแตกคักเนาะ แห้งดอยหินแห้งแตกเด้อพี่น้อง
ดอยหินสิแตกก็ก็ดินนะนี่แล้วนะดินเองก็
อืม ดินเหนียวดินร่วนนะพี่น้องดินเพิ่นอุ้มน้ำไว้อันนี้เพิ่น
จ้ะ
ฝนตกมากก็ไหลผ่านไปเลย แห้งไว้
แตกเองหล่นเอง <laughs> ยังขาวๆอยู่เลยจ้ะ
<laughs> ยังก็อ่อนๆอยู่เด้เนาะ
นี่ดอกนึงจ้า ขาใหญ่เนาะ ขาใหญ่เลย
ดอกนี้ขาใหญ่พี่น้องงามอยู่อ้าวพี่น้อง อัปเดตหน่อย
อยากนี่ โอ้ไปแล้ว
อืมถ้าจะเลี้ยงเพีย
<laughs> บ่ได้เคลียร์ดึงซื่อๆกันมา
ขา ขาเพิ่นยาวยาว มีจักดอก
เอามีแต่ขาเงาๆ
เพิ่นใบไม้เพิ่นหนาจ้ะ
หมู่นี่เกิดหลายแต่แต่ว่าใหญ่อยู่สุดแย่
อืม มันคือบ่ขายาวคือกันว่าซั่นยัง
ดอกน้อยๆซะ
ดอกดอกเพิ่นน้อย
อืมขานี่ ขาเดียวแถวจ้ะพี่น้อง
อืม อีกจักดอกเอานะสามแม่นบ่ คิดว่าเด้
โอ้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 
คาดไว้คาดไว้อาจจะสาม เป็นใบตองฟูๆเด้อ
หนึ่ง สองโอ้อันนี้ก็สิแม่นดีบ่าวต้นสาม
เออเนี่ยสามอีหลีพี่น้อง ใบไม้มันฟูๆขึ้นไปแบบ แม่นดอกเด้ ถ้าบ่แม่นก้อนหินกับงาไม้
โอ้คือโด่งฟงโด่งฟงเออฟงโด่งฟง
ฟงดง โอ้ยก็เว้ามั่วเนาะสาวจันแรมก็ได้
อย่างนี้จ้า โอ้แต่โฮมนี่มีหลายเว้ย นั่นพี่น้อง
อืม
อ่า ดอกก็เจาะกระแจะงามดีแท้
สองบาน สองบานงามงาม แต่ว่างามปานใด นี่พี่น้อง ตัวสีดอกคนงามเลยพี่น้อง สีแดงสดใสอยู่พี่น้อง นี่ แล้วอีกจีหนึ่งเลยพี่น้องแตกๆบ่จีดอกพี่น้องบานแล้วล่ะ แต่ว่ามันแตกแห้ง ยางวนไปวนมาก็เห็นอีกแล้วพี่น้องโอ้ จูมเด้อพี่น้อง อืมโอเค ดอกงามครับพี่น้อง เข้าบ่ล่ะตาจันแรม พอได้ครับพี่น้อง
ใช่
ล่างได้ก็คือได้แล้วเนาะสาวจันแรม
จ้ะ หนึ่งจ้ะ
อืม
สามดอกจ้ะ
จีช่วงนี้ก็หายากๆกว่าเด้อพี่น้อง ยอดไข่อหย่างไข่ขี้เกียจบ่ตาจันแรม
ไก่ <laughs> แม่นไก่ขี้เกียจบ่วะ
ไข่ขี้เกียจคือไข่กระป๋อมเป็นเหนียวๆบ่
บ่ บ่เนี่ยแข็ง
ไข่กระป๋อม ปิดไว้อีกครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ บาทหนึ่งจ้ะ ไม่ว่าง อืมหางแมว
หากไม่หัดเพิ่นเด้อพี่น้อง
กินแล้วเนาะ ผงดวงอีกแล้วขาต่ำเนี่ย
เพิ่นบ่มีใบไม้ก็ประมาณนี้แหละ ดอกหนึ่งอยู่เทิงโน้นน่ะ บ่
เห็นอยู่
ใต้ใบไม้ ไปพี่น้องไปเบิ่งอีกดอกเอาอีกหนึ่งดอก ดอกเดียวคือสองก็
สอง
สองดอก อืม สองดอกห้า
แข็งแข็ง ดอกบ่แข็งเลยอะ
หนึ่งกำมือหวนพี่น้องมึง
สองกำมือ
อืมสองกำมือใกล้เต็มเลยพี่น้อง มาเล็มเด้อพี่น้องนี่
มื้อนี้บ่มีคนจ้ะ
อืม
เล่นเล็มได้ซุหม่องนะพี่น้องเนาะ
อืม เล็มได้คูดหม่องเกิดเลยพี่น้อง
จ้ะ หม่องไหนซานออกก็ออกก็ได้ซุซุหม่องซุซานจ้ะ
อืม อืม
พูนพี่น้องไหลลงไปเป็นทางเลยจ้ะ
พี่น้อง อืมอยู่ไต อ่าใหม่เนาะ แต่ดอกแข็งๆเลยเนาะสาวจันแรม
จ้ะแข็งดีดีพี่น้อง บ่เอาดอกอันนั้นปล่อยมันเป็นเสียซะ
เห็ดเพิ่นเกิดมาช่วงนี้เพิ่นเป็นสูตรทนฝนเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ย้านแล้งพี่น้อง
ถูกครับ ฝนบอกให้ทั่วขีดเนาะ
พัน พันเป็นพันทนฝน <laughs> บ่แม่นสูตร
ป้า สวรรค์ขาจ้ะพี่น้อง
ปาด
มึงเด้อเด้อเราให้เบิ่ง
ขาเพิ่นบัก บักใหญ่ถึงขาวขาว
อุ้
โอ้ย
ยแม่ขาหลวง
ขาวใหญ่
แม่ขาหลวงแม่ขาหลวง โอ้ย บ่าวต้นหาเฮ็ดอีหยังนี่
เกิดอยู่หม่องสั้นครับพี่น้อง
เฮ็ดจังได๋ล่ะกะซ่าเฮาไว้นี่เนาะ
อืม
ยิงกกไม้ไว้นี่น่ะ
ย่างดีๆเด้อตอดจันแรม
ห่วงอยู่บ่
เห็ดเห็ด
ห่วงเฮ็ดบ่
เห็ด เห็ดสิตกคลอง <laughs> อืม
โอ้ยขาเพิ่นแฮงจ่อยพี่น้องปวกเจาะ
ขา โอ้ย ไปสาวจันแรมลงไป ไป เออเกิดสิขาดเด้ ลงแห้งไหลก็ได้
ป้าดอยู่นี่บักงามนึงพี่น้อง โอ้ขาเพิ่นลึกจัง
มันดอกน้อยๆเห็นไหมครับ
โอ
อืมด้อกงาม
นะ ดอกนี่ โอ้ยอย่างไตขา
ปุ่นพี่น้องสาวจะเลี้ยงย่างขึ้นไปเอาแล้ว เออนั่นจีนี่น้อยจีหนึ่งคือที่เอาบ่ได้ดอก สองดอกของตัวสาวจะเลี้ยง
สองดอก
เนาะ รุ่มจ่อยๆสาวจะเลี้ยงไปเก็บอยู่สารดอยพุ่น อันตรายเลยพี่น้อง
มันแตก แตกก็เอาไปได้เลย เอาจูมดีกว่า
มีจี มีจีหนึ่งคือที่เอาบ่ได้ดอกสาวจะเลี้ยงนี่อยู่ลุ่ม นี่อยู่ลุ่ม เอาบ่ได้
แต่อยู่นี่จะสิไปท่า
นั่นหลับไปทางนั้นล่ะโอ้พี่สาวจะเลี้ยงพี่ ดอกหนึ่งพี่พี่พี่ เห็นไหม เดี๋ยวเห็นพอดี นี่พี่น้อง ดอกน้ำเลิกเลิกโอ้ดอกนี่งามงาม โอ้ยขาเพิ่นงามงาม
ขางามเลยเนาะ
พี่น้อง อันนี้เพิ่นเห็ด แดงชนิดนี้เพิ่น กินบ่แซ่บเด้อพี่น้องมันฝาดมันขมเลยพี่น้อง นี่มันฝาดมันขมเลย เป็นโม่อยู่พี่น้อง ถ้าคนเพิ่นบ่ฮู้นี่ก็ เพิ่นก็สิเก็บไปแกงนี่นี่พี่น้อง คล้ายๆเห็ดกอแดง เพราะว่าดอกเพิ่นสิบางก็จักหน่อย ขาก็รีบๆจักหน่อยแล้วก็เป็นแน่นๆเด้อพี่น้องขาเป็นแข็งๆดอกนี่ก็แข็งๆคือกันเด้อพี่น้อง อันนี้กินบ่แซ่บเด้อพี่น้อง อันบ่าวต้นเอิ้นสู้สู้เห็ดกอแดงเด้อพี่น้อง นี่ คล้ายๆกันแล้วก็เห็ดกอแดงพี่น้อง
พี่น้อง
เกิดอยู่
อยู่นะคะ จกเอาจ้ะ ไงเอาเนาะไม่อยากมือเมียเขาไป มันแต่ดอกงามๆนี่พี่น้องบ่แตกพร้อม ขาเป็นใส่เรื่องนี้
เนี่ยเดี๋ยว อยู่ในไหนที่ตาจะแล้ว
อืมฮะ มึงพี่น้องใครพี่น้องไว้แล้ว
สามจุ่มพี่น้อง เป็นหน้าผาเลยพี่น้อง เป็นหน้าผา
จุ่มนึงให้เพื่อนใหญ่กัน
อ้าวพี่น้อง
พี่น้อง
เป็นหมูเลยพี่น้อง
บอกไง
แต่ว่าเป็นหมูบ้านบานเลยพี่น้อง
บ้านบาน
แต่วันบ่มีคนเห็น
คนบักหลายนี่จะมาวานนี่
ก็เพิ่นเพิ่นไม่คนเห็นเนาะ
อ้าวอ้าว
เอาเก็บซอยกัน พี่น้องเก็บเต็มตาแล้วมันเต็มตาไป
มาพี่
ส่วนตาเสร็จแล้วก็เก็บเข้าไป
มาเด้อจ้าเห็นหมูบักไงเลยจ้ะ
หมู่บ้านที่งามเนาะ
เมื่อวานนี่คือสิงามเลยแต่พี่น้อง
ตัวที่จุ่มกูดอกเนาะที่ตั้งขโมกขี้เมียขี้น้อยจุ่มแล้วโอ้ย
เขาก็เอา
<laughs>
โอ้
อืม
เขาเขาก็เอาเป็นเสียเนาะพี่น้อง
อืม อืมหมูใหญ่เติบเนาะ โอ้แต่ว่านี่ จุ่มเบิดผู้ดอกแค่เนาะ
แต่ว่าสิจุ่มบ่ใหญ่หรอกจ้ะขนาดบานกับบานบ่ใหญ่เนาะ
น่าสิจูมอยู่ใต้ใบไม้คนก็เลยบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแท้
อืมน้องเต็มเลยพี่น้องนะ บานเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง
จุ่มบ่ จุ่มบ่ไปที่นี่
ดอกนั้นเท่าแล้ว
<laughs> เช้าแล้วปะเอาไปหาอีก นี่เนาะ ปล่อยดูจ้าหมูนึง
เป็นหมู่เลยเด้พี่น้อง
น้องไปใส่บุ
โอ้น้องน้องบนลม มันนี่กะกะตาบ่น้อยเด้อพี่น้อง
ตามมาถืออยู่จ้าไหมนี่
อืม กะรุ่นใหญ่เติบอยู่แต่ว่าก็เพิ่นบานหลายแม่น
บานกับบานบ่ใหญ่หรอกเนาะแต่ว่ามันโอ้ได้หลายอยู่จ้ามือนี่
ก็ อืม กะเทิงบ่ได้คาดว่ามันสิมันเหลือเนาะคนเพิ่นบ่ขึ้นมื้อนี้ก็เลยเหลือหลายพี่น้อง
จ้าคันคนขึ้นก็
อืม
นี่นี่เนาะจ้าเนาะ
ผู้นั้นผู้นี้เก็บแน่ก็ได้บ่หลายอืม
จ้าก็ได้ต่างคนต่างได้บ่หลาย มื้อนี้จังไดบุคคลบ่มาจ้ะมื้อนี้ เขาจะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้ะเนาะฝนก็ตกจ้ะ
อืมฝนบ่ตกก็เจ้าน่าสิเริ่มหว่านข้าวเด้อพี่น้อง
เอาตัวจุ่มมันเนี่ย
เข้ามา
อืมจุ่มน้ำมัน
อืม
ขาเพิ่นน่ะสีชมพู นี่เลยพี่น้อง อ๋อเอาตัวเฮ็ดหักมานี่
อืมไปเคลียร์ถือพอดี เห็นอันใบไม้ฟูๆก็เลยไปเคลียร์เพิ่นเบิ่ง หักเปาะดอก
ขาเพิ่นก็คืออ้วนตุปุดีแท้
อืม หมดเอา กระตาฟูแล้ว กระตาพูนขึ้นเลยพี่น้อง
อืมงามดี
อืมยังอีกหนึ่งดอก
เอ้า ที่ว่ายายบอกให้เก็บอันนี้มองตาดีว่า
ใส่อะไรนะ
นี่
ห้อยคนก็เคลียร์คักอยู่เนาะตะวันก็ได้
หวานเขาบ่ได้ออกมาเนาะเอ้ยมดแดง
อืม อืม แต่วันวันคนหลายเนาะ ก็เลยบ่ได้มาเพราะว่าเห็นคนหลายเติบข้างนอก
ย่างสวนไปก็เลยบ่ย่างออกมาจะคนหลายหลายวันนี้
อีกอืม เพิ่นมาเคลียร์เพิ่นถือไม้เท้าคนละอันเด้อพี่น้อง
ไม่กระโถ
<laughs> เพิ่นถือไม้เคลียร์ก็เลยบ่ได้มา ฟังนี่ สุดยอดเลยวันนี้พี่น้อง น้องไปดู แบ่งกันอีกแล้วน้องเอาบาน สาจิแล้วเอาจูมเด้อบานกับบานงามๆเลย น้องเพิ่นเห็นเพิ่น
เอาแบงอยู่จูมอ่ะคุณสองจูม
อืม หล่นจ้ะ จูมมัน มันแข็งดีเลย อีกจูมนึงเอาเอาจูมนี้ก่อน
เฮ้ย ให้น้องเอาจ้าเอานี่ก็ได้
ฮะ
โอ้ขาไหนไงค่ะพี่น้อง
นี่จูม นี่น้องเอาแบ่งกันพูละสองดอกเนาะ
โอ้แตก อืม โอ้ดินเพิ่นรวมตัวนี้เนาะ อืม ออกง่าย
ว้พี่น้อง
อืม เป็นไง ทางกลับบ้านนะจ๊ะทางกลับรถจ้ะพี่น้อง
อืม อีกบ่ไกลกับที่ฮอดทางออกแล้วเป็น
อือฮึนี่จ้ะ ยามออกคือพอแต่จุ่มจ้ะ
อืม พี่น้อง ก่อนอื่นก็สมผลงานก่อนเด้อพี่น้อง ลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้อง ของสาวเจนแรมอยู่ฝั่งทางซ้ายเด้อพี่น้อง
เต็มตา ฟังขวา
ฝั่งทางขวาของน้องเด้อพี่น้อง
เออแม่นคนละทาง
สาวเจนแรม
เสียงเขาเลย
ปวดพี่น้องคนใดหลายเด้มื้อนี้ก็ โอ้บ่บ่เมื่อยปานใดเด้อพี่น้องคอยย่างเนาะคนบ่หลาย
ค่ะบ่มีคนพร้อมบ่แม่นว่าคนบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องบ่มีคนเลย
บ่มีคนมื้อนี้ อืม บ่มีเลยจักคนเนาะมีแต่สามคนขึ้นไปโอ้ย
จ้ะอุ้ยย่างสบายคักมื้อนี้พี่น้อง
อืมปวดอะเฮ็ดเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้เนาะ
มี
เอา
ซานละหม่องซานละอันนี้เนาะซานละสามสี่ดอกสองดอกสามดอก
อืม อืมไปเล็มเล็มถาฝนไปอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง
จ้ะ เอ็มถาคน
จังไดนี่ต้นตะลุยก็สิได้ล่ำลากันก่อนละสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
จ้า
ไปพี่น้องกลับบ้าน